อยากจะบอกก็คือขอโทษ นะครับ ขอโทษกับขอโทษทุกคน ประชาชนทุกคน แฟนๆนะครับ แล้วก็รวมถึงคนทุกคนที่ผมรู้จัก
ตลอดการไลฟ์นะคะราวๆ 20 นาทีคำที่พูดบ่อยที่สุดของพระเอกหนุ่มบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ก็คือขอโทษค่ะ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะมานั่งไลฟ์ Facebook กับณวัฒน์ อิสระไกรศรียืนยันว่าไม่ได้ถูกรางวัลที่ 1 อย่างที่เคยเป็นข่าว แรกเริ่มเนี่ยนะคะบิ๊กเอ็มเคยให้ข่าวไปว่าไปซื้อเพชรแล้วก็ได้สลากออนไลน์เป็นของสมนาคุณ แล้วสลากใบนั้นก็ถูกรางวัลค่ะ แต่เมื่อโดนชาวเน็ตจี้เรื่องถูกหวยจริงหรือเปล่านะคะบิ๊กเอ็มก็โพสต์อินสตาแกรมว่ามีคนรู้จักถูกรางวัลที่ 1 แล้วก็แบ่งเงินให้ และวันนี้ที่มาชี้แจงกับคุณณวัฒน์เนี่ยก็ขอยืนยันว่าไม่ได้ส่วนแบ่งแต่อย่างใด แต่ได้เงินสปอนเซอร์ในการจัดคอนเสิร์ต 150,000 บาท ส่วนที่เคยมีภาพรับเงิน 6 ล้านบาทก็ไม่ได้รับเงินจริง แค่ถ่ายรูปกันเท่านั้นค่ะ
มันเกิดจากการที่ <coughs> ผมไม่รู้
ครับ
เรื่อง ผมไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการ ทำธุรกิจแล้วผมก็ เชื่อใจคนมากเกินไป
ครับ
นะครับ จนมันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา แล้ว มันก็ทำให้ผมรู้สึกแย่แย่มากๆเลย
อือฮึ
สำหรับการที่โพสต์ว่าถูกรางวัลที่ 1 24 ล้านบาทในตอนแรกเนี่ยนะคะบิ๊กเอ็มย้อนให้ฟังว่ามีคนรู้จักให้โพสต์ จากนั้นก็มาเปลี่ยนว่าถูก 6 ล้านบาทเพื่อให้เป็นกระแส โดยเรื่องที่เกิดขึ้นตนได้กลายเป็นแพะรับบาปและเสียหายมากค่ะ แต่สำหรับเรื่องการดำเนินคดีเพื่อปกป้องตัวเอง ตรงนี้ขอปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนนะคะ